แผนกไหน อ๋อลูกศิษย์ช่างวัดโมกแคเนาะ
ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือนะฮะเขาแจกถุงยังชีพนะฮะหรือแจกถุงที่เป็นพวกน้ำปลาพวก น้ำมัน ของใช้ในครัวเรือนนะครับแล้วก็พร้อมเงิน 1,000 บาท
ขอบพระคุณ ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
นะครับ พระเอกก็แจกกับพี่เดือน
พระราชสาครครับ
ปีนี้เรียบร้อยดี
อ๋อ สาธุ ให้แม่ใหญ่แข็งแรงด้วย
ครับ
ช่วยแม่ใหญ่ช่วยแม่ใหญ่ด้วย
ก็เนี่ยความเป็นระเบียบทำให้เร็ว
คนไหนแข็งแรงช่วยคนไม่แข็งแรงด้วย
ที่มันช้าเพราะไม่มีระเบียบ
สาธุ
ราชนิมิต
เหลืออีก20ท่านก็หมดแล้วครับไปพักผ่อนกันนะครับ
จ้า
สาธุ
คุณพ่อมาจากไหน
ยายมะลินี่ใช่ไหม ยายมะลิ
เออ
ลุงเหลียวสูงอายุมารับมา สั่งมา เอาเหลือมาจรูนปวิญญา เอาอุดม ลุงเหลียวศักดิ์อุดม ใครเตี้ยได้ยัง มา เอาไปให้สมเกียรติ ป้าจิ๋ม พอไหมพอไหมสมเกียรติป้าจิ๋ม เอา ลูกน้องสุนทรรัดหน้า มามีไหม เอามาทีหลังไม่พอรับข้าวสารอย่างเดียวมาช้ารับข้าวสาร เอาไปให้สมเกียรติคุณจิ๋มบ้างมาตูน สมจิตไปอย่าง สมจิตอยู่ไหมเอาไปให้สมจิตด้วย ต้องถามถึงตอนนี้สิ ปกติเขาไม่อยู่แล้วหมดคิวกันแล้ว นักเรียนไม่เห็นหน้าเลยไปอยู่มุมไหนมาลูก อ๋อ เอา ท่านเจ้าหน้าที่ ที่ทำงานด้วยความขยันแข็งแรง ถ้าตกบกพร่องก็มาแก้ไขมา18 ปี ทำงานยังไม่ทันจบก็ทานข้าว แก้กันไป ถามจบยังบอกจบแล้ว จบนะครู แต่นะครูแหววนะ สรพงษ์ไม่จบ ขนมยังไม่มา เจ้าหน้าที่พระพุทโธเข้าแถว เอมอนเจ้าหน้าที่เดินไปไหนเนี่ยสูงอายุ เอาเจ้าหน้าที่พระพุทโธเตรียมรับของขวัญเข้าแถว วัดม่วงเนี่ยนิมนต์นิมนต์ ดูแลหลวงพ่อช้าง นิมนต์
เดี๋ยวเราก็ติด
พี่ เชิญครับ5 4 3 2คิวครับ
ครับก็เรียกว่าแจกถุงยังชีพนะให้กับชาวบ้านนะที่สีคิ้วเนี่ยที่มาสวดมนต์ที่นี่แหละครับมูลนิธิหลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้พี่เอกก็ แจกทานนะฮะแล้วก็ซอง 1,000 บาทนะฮะทุกครัวเรือนนะทุกคนนะที่เป็นสมาชิกหรือที่เข้ามาในมูลนิธิของหลวงปู่โตนะครับ ที่เดือนกับคุณสรพงษ์ชาตรีนะฮะก็ทำหน้าที่อยู่ด้านนู้นนะฮะ
ตามบอก ต่อลูกศิษย์หลวงปู่โตครับในเรารับของขวัญเล็กๆน้อยๆพนักงานหลวงปู่โตยังมีสวนทุกแผนกครับ มีแผนกอะไรนะ
ครับอยากตรงนี้มา ย้ายก็
จันทร์
เจ็ด
กรกฎาคม เห็นเลยว่าเร็วกว่า30ที่หนึ่งก็ดี
ก็ตอนนั้นบอกว่า ไม่ดีดาวอะไร
ดาวเสาร์ ดาวเสาร์มันมาทับละ ดาวเสาร์ดาวที่ดินเนี่ย เป็นภาระเป็น นะไปรับภาระเกี่ยวกับที่ดิน โชคลาภจากที่ดิน พระเสาร์ตอนนี้ก็จะ สำเร็จที่เดียวนะ เพราะดาวพฤหัสกับดาวราศีมังกรเนี่ย ดาวราศีมังกรเป็นดินเรียกว่าทับ ที่ดิน ตอนนี้ก็ถือว่า
มาทับราศีธนู
ทับราศีธนู
แล้วว่าถ้าออกแล้วทับอยู่หรือว่าถ้าออกแล้ว
ออกแล้วมันจะดีแต่ทับอยู่มันก็ดี แต่มันพูดได้เพราะว่าหวังว่าจะได้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ที่เราไม่หวังเนี่ย สำเร็จ เพราะดาวพฤหัสเนี่ยมันไปอยู่ในราศีธนูแล้ว เป็นดาวพระ ในราศีธนูถ้าดาวประจำตัวเราเนี่ยเป็นดาวพระ แต่ราศีเราเนี่ยมีดาวเสาร์ทับ ดาวเสาร์ก็จะทำให้ ตรงนี้ กรกฎานะเฮ้ย9 9 กรกฎาคม9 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 ปีกว่า ปีกว่า
ได้ผ้าเช็ดตัวอะไรยังถวายยัง
ใช่
ครับ
ชื่ออะไรแหมเหงื่อออกเลย แหมออกใช่ไหม
นะเดี๋ยวแหละ
ยัง ก่อนเดี๋ยวมาส่งพี่ชัยกลางพี่ไหนติด นี่ชัยน้อยนะ ได้หัวเราะ ได้หัวเราะกัน
ลงทาน
โอ้โห กลับแล้วไป
ลงทาน
นี่กลับแล้วครับ
คุณกลับแล้วครับ
อยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
ข้ามา
เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนาคราชกับศรีสุวรรณนาคราชเป็นพญานาคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละจะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
เป็นตำนานของคำชะโนดแท้ๆเลย
พี่ในเรื่องผมเป็นท้าวอะไรนะครับ
ศรีสุวรรณนาคราช
ศรีสุวรรณนาคราช
ผู้สร้าง ที่คู่แข่งกับพญาศรีสุโธ
พญาศรีสุโธครับ
นะเป็นคำชะโนดนะที่แม่น้ำโขงแต่ตัวพี่เล่นเป็น
อ๋อ
ท้าวศรีสุวรรณนาคนี่ขุดแม่น้ำน่านแข่งกัน
ไอ้ยะ
ก่อนที่จะมาเป็นตำนานคำชะโนด
นี่แหละพี่ สิ่งที่ประชาชนที่อยากรู้และไม่รู้เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ได้เนี่ยเป็นคำบอกเล่าเป็นตำนานเท่านั้นแต่นี่คือภาพยนตร์ที่เล่ากล่าวขานถึงความเป็นมาของ คำชะโนดที่โด่งดังไปทั้งประเทศแล้วครับทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาแรงสูง เพราะการที่จะเอาสิ่งที่มันเป็นอะไรอดีตการเป็นประวัติศาสตร์เป็นพันปีมาเล่าเรื่องเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็โดยเฉพาะเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมโชคดีแล้วที่ผมมาเป็นท้าวสุวรรณนาค ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลหรือเป็นพญานาคองค์หนึ่งที่ คลองที่พี่บอกก็คือแม่น้ำน่านใช่ไหมครับ
แม่น้ำน่านที่ขุด
มันเหมือนเป็นบุญกุศลเพราะตลอดชีวิตผมเนี่ยผมจะขึ้นไปจังหวัดน่านมากที่สุด
ครับ
แม่น้ำโขงไม่ค่อยได้ไป
ใช่
ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญกุศลที่ได้มาร่วมในภาพยนตร์เรื่องตำนาน
คำชะโนด
คำชะโนด ถือว่าเป็นความโชคดีผมด้วยที่ได้รับโอกาสจากพี่เพชรที่ให้มาร่วมงานตรงนี้อย่าลืมดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอยากเห็น แล้วเราจะเห็นได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ อย่าลืมติดตามชมนะครับโดยเฉพาะผมเป้าปรปักษ์จริงๆก็
นะเปลี่ยนบทบาทนะเนี่ย
หลีกเล้นละหลีกเล้นจากสังคม
เปลี่ยนบทบาท
วงการบู๊มานานละ คงได้มีโอกาสหวนกลับมาใหม่และโดยเฉพาะ ชื่นใจครับเป็นท้าวสุวรรณ
นะที่ว่าดูยากนะ
คลอง แม่น้ำน่าน
เล่นก็ยาก
ติดตามชมนะครับจะได้รู้ว่าแม่น้ำน่านมายังไงแม่น้ำโขงมายังไงและยังมีแม่น้ำอีกหลายสายที่มาบรรจบมายังไง
นะ
ต้องชมนะครับจาก
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่เพราะเสร็จนี้เดี๋ยวมันจะไปปิงวังยมน่านหมดแล้ว
คำชะโนด ก็โอ้โหยิ่งน่าตามอยู่เลยรวมถึงเจ้าพระยาด้วยพี่ตายเลยคันนี้มีหลายภาคเลยต้องติดตามนะครับ คำชะโนดตำนานคำชะโนดนะครับฝากด้วยนะครับผมเป้าวรปักษ์